หมู่บ้านของเราแสนอุ่น ในร่มบุญของศาสนา ฟังธรรมพระศาสดา มีศีลห้าส่องทางหัวใจ ยืนหยัดก้าวเดินตามรอย แบบเต็มร้อยทั้งเด็กน้อยผู้ใหญ่ ฟื้นฟูวิถีไทยๆ พึ่งพาอาศัยเชื่อมั่นในความดี พร้อมใจโรงเรียนวัดบ้าน พ่อกำนันท่าน อบต. ร่วมแรงกันไม่รีรอ มีหลวงพ่อส่งเสริมเต็มที่ เริ่มจากครอบครัวนำพา ฝึกธรรมะหมั่นรักษาความดี ตื่นเช้าหรือก่อนนอนทุกที ทบทวนความดีท่องจำศีลห้า ท่องให้จำแล้วทำให้ได้ ไม่เบียดเบียนใคร ใครไม่เบียดเบียนเรา บูชาพระพุทธเจ้า ถวายใจเรารักษาศีลห้า หมู่บ้านของเรายุคใหม่ ใครๆก็ต่างมีศีล รื่นรมพออยู่พอกิน ดับทุกข์สิ้นแผ่นดินโสภา แน่แนวเดินแนวเดียวกัน ทุกๆบ้านกวดขันฟันฝ่า จรรโลงพุทธศาสนา ท่องเป็นคาถา ภูมิใจให้ทุกคน ท่องให้จำแล้วทำให้ได้ ไม่เบียดเบียนใคร ใครไม่เบียดเบียนเรา บูชาพระพุทธเจ้า ถวายใจเรารักษาศีลห้า บูชาพระพุทธเจ้า หมู่บ้านของเรารักษาศีลห้า
วันที่ 31 สิงหาคม 2566 เวลา 10:30 น. ณ วัดแม่ลาหลวง ตำบลแม่ลาหลวง อำเภอแม่ลาน้อย จังหวัดแม่ฮ่องสอน พระเทพรัตนนายก ประธานคณะกรรมการโครงการหมู่บ้านรักษาศีล 5 ประจำหนเหนือพร้อมคณะ เดินทางตรวจเยี่ยมติดตามประเมินผล การดำเนินงาน โครงการสร้างความปรองดองสมานฉันท์ โดยใช้หลักธรรมทางพระพุทธศาสนา หมู่บ้านรักษาศีล 5 จังหวัดแม่ฮ่องสอน ตามยุทธศาสตร์ชาติ 20 ปี ประจำปี 2566 โดยมีพระสุมนศาสนกิจ ดร.เจ้าคณะจังหวัดแม่ฮ่องสอน เจ้าอาวาสวัดพระธาตุดอยกองมู พระครูอนุสิทธิธีรคุณ เจ้าคณะตำบลแม่ลาหลวง เจ้าอาวาสวัดแม่ลาหลวง นำคณะสงฆ์จังหวัดแม่ฮ่องสอน และหัวหน้าส่วนราชการ ร่วมพิธี นายประเสริฐจิตพลีชีพ รองผู้ว่าราชการจังหวัดแม่ฮ่องสอน เป็นประธานฝ่ายฆราวาส นายกฤตพล รัชตะเมธานนท์ นายอำเภอแม่ลาน้อย นายอุดมสุจา กำนันตำบลแม่ลาหลวง นำหน่วยงานในพื้นที่ตำบลแม่ลาหลวง ภาคีเครือข่ายชุมชน และพุทธศาสนิกชน ชาวตำบลแม่ลาหลวง ร่วมให้การต้อนรับคณะด้วยความยินดียิ่ง ทั้งนี้พระเทพรัตนนายกได้มอบโล่เกียรติคุณ หมู่บ้านรักษาศีล 5 หนเหนือ ประจำปี 2566 ให้กับหมู่บ้านสันติพัฒนาหมู่ที่ 7 หมู่บ้านรักษาศีล 5 ต้นแบบ ประจำปี 2566 และมอบเกียรติบัตรให้กับหน่วยงานผู้ที่ทำคุณประโยชน์ในโครงการ
โครงการหมู่บ้านรักษาศีลห้าเป็นโครงการที่ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมังคลาจารย์ หลวงพ่อวัดปากน้ำได้มีดำริ เป็นผู้ริเริ่มตั้งขึ้นมาเมื่อปี 2557 ให้คณะสงฆ์นำไป ดำเนินการ เพื่อให้สังคม ได้มีความปรองดอง มีความสามัคคีนำให้เกิดความสุข เนื่องด้วยว่า หลายๆยุคหลายๆสมัย คนในสังคมมักจะ มีความขัดแย้ง เมื่อมีความขัดแย้งแล้วทำให้เกิดปัญหาทางสังคม แบ่งฝักแบ่งฝ่าย แต่เมื่อทุกคนเข้ามาปฏิบัติ ในหลักของศีล ซึ่งเป็น พื้นฐานในการดำเนินชีวิตทำให้สังคมมีความสุข สังคมน่าอยู่ เราจะช่วยกันพัฒนาประเทศชาติบ้านเมืองให้เจริญรุ่งเรืองสืบต่อไปขอเจริญพร
การดำเนินการที่ผ่านมาก็ได้รับความร่วมมือจาก พี่น้องภาคส่วนราชการทุกภาคส่วนนะครับไม่ว่าจะเป็น หัวหน้าหน่วยงานทาง รัฐวิสาหกิจก็ดีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น กำนันผู้ใหญ่บ้าน และที่ลืมไม่ได้คือพ่อแม่พี่น้องประชาชน บ้าน สันติพัฒนา และ อีกหลายๆหมู่บ้านของตำบลแม่ลาหลวงนะครับซึ่งทำให้งาน ครั้งนี้สำเร็จลุล่วงไปได้ดีนะครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านมาณโอกาสนี้นะครับ
แนวทางจอดจากนี้ไปนะครับ ก็คงจะ ต้องยึดมั่นนะครับในหลัก ศีล5ข้อนะครับ ตามที่ทาง คณะกรรมการนะครับได้มาประเมินนะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะขยายต่อเพิ่มเติมนะครับ ต่อไปในหมู่บ้านใกล้เคียงเพื่อให้ ได้นำ หลักธรรมนะครับ โดยเฉพาะศีล5ไปใช้ในการดำเนินชีวิตต่อไปครับผม
ชาพระพุทธเจ้าหมู่บ้านของเรารักษาศีลห้า